บทไม่ได้เสนอหน้าเอามาให้ทุกคนดูนะคะ เพราะว่าอยากอ่านหนังสือแต่เช้า แต่เพิ่งตื่นแล้วก็ยังหน้ายุ่งยุ่งยังฟันเหม็นๆอยู่เลยนะคะ แล้วทำไมไม่จัดการตัวเองให้เรียบร้อยก่อนใช่ไหม ก็มีความฮึกเหิมไง มีความฮึกเหิม อยากจะอ่านก่อน แล้ววันนี้เราต้องทำงานด้วยนะคะ มา วันนี้นะคะโบหยิบยกเนื้อหาที่เป็นสาระทางไวยากรณ์ภาษาอังกฤษนะคะ ทาง grammar เล็กๆน้อยๆ จากสิ่งที่โบได้มาเมื่อวานนี้น้องที่เรียนนะคะ เอาเรื่องมาอ่าน แล้วในเรื่องเนี่ยก็มีคำที่มีขีดไฮเฟนน้องก็ถามว่าทำไมต้องมีขีดไฮเฟนโบก็อธิบายน้องไปเท่าที่จำได้ เพราะว่าโบก็จำไม่ได้เหมือนกัน รู้แต่ว่าการใช้ไฮเฟนขีดในคำเนี่ยมีเหตุผลนะคะทุกคน ไม่ใช่นึกจะใช้ก็ใช้ไม่ใช่นะ อย่างที่โบเคยเห็นก็จะมีอย่างเช่น ten years old boy แบบไม่มีขีดและมีขีดนะคะโบก็บอกน้องว่าขอแปะโป้งไว้ก่อนจะไปหาข้อมูลมาให้โบก็หาข้อมูลไปเลยเมื่อวานนี้นะคะ ทั้งคืน <laughs> ไม่ใช่ทั้งคืนหรอกโกหก <laughs> ก็หาพอสมควรสมควรแล้วก็เจอหลายๆข้อมูล แล้วหน้านี้เนี่ยเป็นหน้าที่ชอบสุดมีรายละเอียดเยอะมากนะคะ ยังไม่อธิบายให้ฟังว่าเป็นอะไรยังไงนะ วันนี้ขออ่านก่อนนะคะ ขออ่านก่อน นั่นก็คือเว็บ Grammar Monster นะคะ Free Grammar Lessons and Exercises เจ้าตัว Monster ก็หน้าตาเป็นอย่างนี้นะ น่ารักเชียวนะคะ Hyphens in compound adjectives อ่าจากหัวข้อเนี่ยเขาก็บอกไง hyphen เขาใช้ใน adjective ที่มันรวมกัน compound คือการรวมตัวนะคะ การรวมตัวถ้าเป็นนึกถึงมนุษย์ไฟฟ้าบดดูสมัยบดเด็กๆ เขาจะมีฮีโร่ห้าคนไง พอเขารวมตัวกันก็จะกลายเป็นหุ่นยนต์ตัวใหญ่ขึ้นมาไง <laughs> มนุษย์ไฟฟ้าอ่ะ ก็คือการรวมตัวของคำนั่นเองนะคะ แล้วเมื่อเอามารวมกันด้วยไฮเฟนก็จะกลายเป็น adjective เพราะ adjective เนี่ยจากสิ่งที่เรารู้เบื้องต้นเป็นคำหนึ่งคำจริงไหมคะ จริง ใครอย่าเถียงนะ ใครอย่าเถียง <laughs> จริงนะคะ พอมีคำหลายๆคำเอามารวมกันเป็น adjective เป็นกลุ่ม adjective เราก็ต้องรวมกันให้เป็นเป็นประหนึ่งเหมือนกับเป็นเนื้อเดียวกัน <laughs> เป็นครอบครัวเดียวกันด้วยไฮเฟนนะคะ มาฟังการอธิบายของหน้านี้นะคะ The quick answer: Hyphens are used to link the words in compound adjectives to show they are single adjectives. For example, Two seater aircraft เห็นไหมคะว่ามี hyphen อยู่ระหว่างกลางคำนะคะ นั่นคือเขาหมายถึงว่าคำที่นั่งสองที่นั่งเนี่ย เป็น adjective นะคะ เป็น adjective ไม่ใช่เป็นคำเฉพาะตัวของมันนะคะ ต่อไป ถ้าไม่มีขีด hyphen ก็คือจะเป็นคำเฉพาะตัวของมันนะคะ ไม่ต้องพยายามหาคำตอบว่าแล้วมันยังไงอ่ะ เพราะว่าผมไม่สามารถอธิบายได้ ในแนวของโบ๊ทนะคือให้คุณเข้าใจและก็เรียนรู้ แล้วก็จำตามที่ข้อมูลเขาบอกจบ <laughs> แล้วก็เอาไปใช้นะคะ ในชีวิตโบ๊ทอะโบ๊ทไม่ได้ใช้เจ้าตัว hyphen พวกนี้บ่อยเพราะว่าโบ๊ทจำไม่ได้ ไม่รู้ก็เลยเวลาแต่งข้อความก็ไม่ได้ใช้นะคะ แต่จะหัดเอาไปใช้ดูตัวอย่างที่สองนะคะ never to be forgotten experience เขาก็บอกว่าเป็นประสบการณ์ที่จะไม่เคยลืมเลยนะคะ ก็คือไม่ลืมเลยประสบการณ์ที่จำได้แน่นอนนะคะ A compound adjective is a single adjective made up of more than one word ก็คือเขาบอกว่าไอ้ adjective ที่เป็นกลุ่มก้อนเนี่ย compound เนี่ยนะคะ ก็คือ adjective ที่เป็นตัวเดียวๆ เอามารวมกันให้เป็นเหมือน adjective คำเดียวนั่นเองนะคะ แล้วเขาก็มีรูปภาพอธิบายให้ด้วยนะคะ Hyphens in compound adjectives. Hyphenate the words in a compound adjective to show it is one grammatical unit. Send me a one page summary. เห็นไหมคะเขาเขียนไว้ one page เนี่ย แล้วมันมี hyphen ตัวนี้นับเป็นหนึ่งนะคะ ไม่ใช่นับเป็นหนึ่ง สองนะ นับเป็นหนึ่งนะคะ ตัวอย่างที่สอง I was a far too chatty salesman. ตัว far too chatty ตัวนี้นับเป็นหนึ่งนะคะ นับเป็นหนึ่ง ไม่ได้นับเป็นสามนะคะ เอาตามที่เขาสอนนะ เราก็จำไปใช้ ไม่ต้องพยายามหาเหตุผลที่มาที่ไปให้ปวดหัวนะคะ ทุกคน <laughs> โอเค Hyphens in compound adjectives. The two words in a compound adjectives อ่ะไม่มี s อีกปูโอ๊ตอ่าน s เกินนะคะทุกคน เอาใหม่ The two words in a compound adjective ในวงเล็บนะคะ A single adjective made up of two or more words can be linked together by hyphens to show they are one grammatical unit, that is that is คือตัวอย่างนะคะ one multi-word adjective. For example, I have sent you a three page summary สังเกตไหมว่า three แล้วก็ขีด page ไม่มี s นะคะ ตัวอย่างที่อยู่ด้านบนที่เขาพูดถึง สอง ที่นั่ง two seater ก็ไม่มี s นะคะ เพราะถ้าเราเขียนปกติเป็นจำนวนแล้วไม่มี hyphen เป็นแบบปกติเราจะต้องเขียน noun มี s ด้วย เออ อันนี้คือความต่างนะ เราต้องสังเกตด้วยนะทุกคน อ่ะ ในวงเล็บนะคะ The words in the compound adjective three page are linked with a hyphen to show they are part of the same adjective. ตัวอย่างที่สอง I have torn the ironing board cover. Ironing ก็คือเกี่ยวกับรีด board ก็คือไอแผ่นกระดาน ironing board ก็คืออีแผ่นรองรีดนะคะ cover ก็คือผ้าคลุม แผ่นรองรีดอ่าไม่ใช่เกี่ยวกับแผ่นรองรีดเขาพูดถึงผ้าคลุมแผ่นรองรีดนะคะ The words in the compound adjective ironing board are linked with a hyphen to show they are part of the same adjective. Compound adjectives with numbers อ่าคราวนี้มาดูที่เกี่ยวกับตัวเลขนะคะ ตัวเลขเขาจะมียกตัวอย่างให้เนี่ย The easiest compound adjectives to spot are the ones that include numbers. For example, two-seater aircraft ไม่มี s ใดๆนะคะ สังเกตนะ Four bedroom house. Two-seater aircraft ก็คือที่นั่งบนเครื่องบินแบบ สอง ที่นั่ง Four bedroom house ก็คือบ้าน สี่ ห้องนอนนะคะ ไม่มี s นะทุกคน forty minutes อ่าไม่มี s แล้วบทอ่านเสียง s อีก forty minutes journey การเดินทางใช้เวลา สี่สิบห้า minute นะคะ สี่สิบห้า minute ก็คือ สี่สิบห้า นาที <laughs> ขอโทษนะโบทสับสนด้านภาษา fifteen page document ก็คือเอกสารที่มี สิบห้า หน้านะคะ ไม่ได้นับจำนวนหน้า เพราะนั้นไม่ต้องมี s นะคะ Five and a half year old child อันนี้ก็คือเด็กชาย เอ้ยไม่ใช่เด็กชาย เด็กเฉยๆนะ ไม่ได้บอกเพศนะคะ อายุ ห้า ขวบครึ่งอ่ะ Three stone weakling อันนี้คือผิดนะคะ เพราะว่าไม่มี s เออไม่ใช่ไม่มี s ไม่มี hyphen นะคะ ถ้าเกิดเราเขียนแบบนี้เราจะต้องใส่ s ที่ stone ด้วยนะ แต่ตรงนี้เนี่ยเขาทำให้ดูว่าลักษณะ compound adjectives เนี่ยเป็นยังไง คือไม่มีขีดตรงกลาง ไม่มี hyphen ผิดนะคะ ที่ถูกต้องก็คือ three stone มี hyphen ตรงกลางนะคะ เขาบอก would be better โอเค เสร็จปุ๊บเขาก็มีตัวอย่างของป้ายมาให้นะคะ Hyphens in compound adjectives twenty-four hour service อันนี้เป็นเหมือนโลโก้นะคะ twenty-four hour service ก็คือบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ three day forecast ก็คือ สาม วันพยากรณ์ สาม วันอากาศพยากรณ์อากาศ สาม วันนะคะอ่ะ Read more about numbers as compound adjectives.
Compound adjectives without numbers คราวนี้ไม่มีตัวเลขกันบ้างนะคะ Lots of compound adjectives do not include numbers. For example, Philip is a far too chatty individual. เขาก็บอกว่าฟิลิปเนี่ยเป็นคนที่ individual ก็คือส่วนบุคคลเป็นคนที่ far too chatty ผมไม่รู้ว่า chatty คืออะไรอาจจะแบบเกี่ยวกับการพูดคุยหรือเปล่า ผมไม่ได้หาคำศัพท์นะคะ ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรนะ That was a never to be forgotten experience นะ ตรงนี้ก็คือ adjective เป็นกลุ่มคำ adjective นะคะ นับเป็นหนึ่ง adjective นะ Jim is a second rate plumber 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 ไม่ออกเสียง B คิดว่านะ เป็นคนที่ซ่อมท่อนั่นเองนะคะ และตัวนี้ผิดเพราะว่าไม่มี hyphen นั่นเองนะคะ ที่ถูกต้องก็เป็น second rate มี hyphen ด้วยนะคะ would be better. Often, compound adjectives consist of words that would not normally be joined together with a hyphen. For example, เขาก็บอกว่าเจ้าตัว compound adjective เนี่ย มันจะต้องเป็นคำที่เชื่อมด้วยกันโดยมี hyphen นั่นเองนะคะ เขาก็อธิบายมาเนี่ยไม่ได้แตกต่างกันเลย ก็ย้ำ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 นะคะต่อไปตัวอย่างข้อความที่เขาให้ไว้นะคะ The double glazing is still leaking. Can you call that double glazing salesman? The words double glazing only need a hyphen when they are functioning as an adjective. In this example, the first time they are used, they are not an adjective. The second time they are used, they are an adjective describing salesman. สังเกตไหมเขาบอกนี่ไง ครั้งแรกที่เขาเขียนนี่นะคะ ไม่มี hyphen เพราะว่ามันไม่ใช่ adjective นะทุกคนดูรูปประโยคด้วยนะ ส่วนครั้งที่สองเนี่ย มันเป็น adjective เพราะว่าเขาขยายให้รู้ว่า salesman พนักงานขายขายอะไร ขายอีตัว double glazing นี่เองนะคะ ดูดีๆนะ double glazing ตัวนี้คือคำนามนะคะ อันแรกแต่อันหลังเป็น adjective นะคะ เป็น compound adjective อ่ะตัวอย่างที่สอง You call this civil service. She's not a trained civil service waitress. The second time they are used, the use อ่ะไม่ The second time they are used, the word civil service describe waitress. As a compound adjective, they are linked with a hyphen to show they are a single adjective. เห็นไหม เขาบอกว่าครั้งแรกเนี่ย civil service ตัวนี้ไม่ใช่ adjective นะคะ ตัวนี้เป็นคำนามนะคะ เป็น noun นะคะ แล้วตัว civil service ข้างหลังมี hyphen ตัวนี้ทั้งก้อนเลยเป็น adjective ขยาย waitress นะคะ ขยายพนักงาน พนักงานเสิร์ฟเนี่ย ที่เขาถูก train มาให้เป็น civil service นะคะ ต่อไป How to spot a compound adjective? Put and between the adjectives. อ่าเขาบอกว่าอ่ะแล้วทำยังไงได้ ก็คือให้ใช้คำว่า and นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างเขานะ If there is no loss of meaning <laughs> โบคิดว่าโบอ่านถูกนะ loss เนี่ย then you are likely dealing with several adjectives as opposed to a compound adjective. Let's try a few. อ่ะตัวอย่างนะคะ I have a large proud rooster. Proud ก็คือภูมิใจ rooster คือไก่นะคะ ไก่โต้ง ไก่ชนประมาณนี้มั้ง <laughs> มันเรียกภาษาไทยว่าอะไรอ่ะ ไก่ rooster ไก่ตัวผู้อ่ะ Is it a compound adjective? Do you need a hyphen? เขาก็ถามว่าเออประโยคเนี้ย มันเป็น compound adjective ไหมอะแล้วเราต้องใช้ hyphen ไหมเออ เรามาดูซิว่ายังไง ไม่ง่ายนะ จะบอกให้โปโอ๊ตสำหรับโปโอ๊ตเองเนี่ยไม่ง่ายเลยนะ เพราะโปโอ๊ตไม่รู้เลยว่าเมื่อไหร่จะเป็น compound เมื่อไหร่จะไม่ compound ยังทำความเข้าใจอยู่นะ พอพอจะ get ทฤษฎีเขาเล็กน้อย แต่ว่าต้องไปแต่งประโยคดูอะอ่ะ step one look at your adjectives อ่ะเขาก็บอกว่า เมื่อไหร่จะใช้อ่ะ ขั้นตอนแรกก็ต้องไปดู adjective ของเราก่อนนะ large proud rooster ก็จะมี large กับ proud ตัวนี้เป็น adjective ทั้งสองคำเลยนะคะ แล้ว step ที่สอง step two put and between them ให้ใส่ and ระหว่างคำนะคะ ก็จะเป็น large and proud rooster step ที่สามนะ step three check the new wording ให้หาคำใหม่นะคะ Although different in style, there is no loss of meaning. This is an example of two adjectives, not a compound adjective. Therefore, no hyphen is required. Large proud rooster. เออ ไม่เข้าใจ <laughs> ใครเข้าใจอธิบายโบทรู้หน่อยนะโบทไม่เข้าใจ <laughs> โอเค มาต่อนะคะ I have a free range rooster และอันนี้ล่ะ ต้องใส่ไหม Is this a compound adjective? Do you need a hyphen? นะเขาก็บอกว่าเออแล้วเนี่ยต้องใส่ไหม Step one อ่า step ที่หนึ่ง look at your adjective เหมือนเดิมอ่ะดูดูคำ adjective ของเราก็คำว่า free range rooster free กับ range นะคะอ่ะ step two step ที่สอง put and between them ก็ให้ใส่ and ไป free and range rooster อ่ะและ step ที่สาม step three check the new wording ดูคำใหม่นะคะบทไม่เข้าใจตรง check the new wording เนี่ยแหละ In this example, there is a change in meaning. The rooster is not free, and one is a range rooster. This is a compound adjective. อ่ะ free range rooster โอเคนะเดี๋ยวดูความอธิบายเขาบอกว่าในตัวอย่างนี้นะ มันมีการเปลี่ยนความหมายขึ้นมา This rooster is not free เขาบอกว่าเออประโยคมันก็คือ this rooster is not free อันนี้ได้แล้ว and what is a range rooster แล้วมันคือ range rooster คืออะไร <laughs> อ๋อ ความหมายมันจะเปลี่ยนไปอ่ะแล้วข้างบน large กับ proud เออ แล้วมันยังไง No hyphen is required. This is example of two adjective, not a compound adjective. อ่ะเขาบอกว่า there is no loss of meaning อ๋อ เขาพูดว่าแต่ว่าก็ยังยังสังเกตไม่ถูกนะ เขาบอกว่าถ้าความหมายมันไม่เปลี่ยนอ่าถ้าความหมายมันไม่เปลี่ยนเวลาเราเอาไปแต่งเป็นประโยคเดี่ยวๆของแต่ละคำเนี่ย ก็ไม่ต้องใส่ hyphen อ่าแต่ถ้าความหมายเปลี่ยนไปอ่าถ้าความหมายเปลี่ยนก็ต้องใส่ hyphen ให้มัน มันจะได้เป็นคำหนึ่งคำขึ้นมานะปุ้ยยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะ ความหมายเปลี่ยนหมายถึงว่ามันเปลี่ยนไปจากความหมาย free range ที่จะเป็น adjective ขยาย rooster เลยเนี่ยแหละนะ แต่โบ๊ทยังยังไม่ค่อยเข้าใจว่ามันจะหมายถึงว่าอะไรได้บ้าง คือคือ ห้าสิบ ห้าสิบ ในทางทำความเข้าใจนะทุกคน ใคร get ก็มาบอกให้โอ๊ตรู้หน่อยนะ ใส่ไว้ที่คอมเมนต์เลยนะ โอเค I work at a first unit เอ่อไม่ใช่ unit eight. I work at first aid post. Is it a compound adjective? Do I need a hyphen? มาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ Step one, look at your adjectives. ดูคำ first aid post ก็คือคำว่า first กับคำว่า aid นะคะ มันต้องการ hyphen ไหม Step two, put and between them, first and aid post. อ่ะ Step three, check the new wording. ให้มาใส่เป็นคำของมันเองว่าความหมายมันจะเปลี่ยนไหมนะคะ Although aid post is okay, aid post อ่ะ there is a change in meaning with first post. This is a compound adjective. อ่ะเขาบอก aid post is okay แต่ first post ไม่โอเค มันก็เลยต้องใส่ hyphen พวกก็ไม่เข้าใจอีกว่าทำไมมันไม่โอเค <laughs> ไม่ง่ายไม่ง่ายอ่ะโอเค มาอ่านกันต่อนะคะ The hyphen might be essential. Essential แปลว่าจำเป็นอ่ะ Sometimes a hyphen is essential to avoid ambiguity. Look at this example. A heavy metal detector. A heavy metal detector. มันไม่เหมือนกันเนี่ย <laughs> ไม่เหมือนกันยังไงไม่รู้ โอเค Both versions above are correct, but they mean different things. อ๋อ เขาบอกว่าประโยคมันถูกทั้งคู่แต่มันมีความหมายไม่เหมือนกัน The first device detects heavy metals. The second device detects metal and the device is heavy. อ๋อ โอเค เขาบอกว่าอันแรกเนี่ยคือมัน defect heavy metal มัน defect อ่ะเดี๋ยวกัน device <laughs> heavy metal <laughs> พดลืมไปแล้วเดี๋ยวกันนะ The second device metal and the device is heavy. อันที่สองเนี่ยเขาพูดถึงว่าอ่ะ metal detector แค่นี้นะคะ metal detector มันหนักมันหนักนะคะ แต่อันแรกเนี่ยเขาพูดถึงว่ามันเป็นตัว heavy metal ทั้งอันเป็นอุปกรณ์เลยนะคะอ่ะโอเค If we talking about a device that detects heavy metal, then writing heavy metal detector would be wrong because it is ambiguous. The hyphen is essential. ตัวนี้คือเป็นอุปกรณ์ทั้งตัวที่หมายถึงอุปกรณ์ heavy metal แต่ตัวนี้หมายถึงอุปกรณ์ที่มันหนักนะคะ <laughs> เออ เข้าใจยากนะทุกคนค่อยๆทำความเข้าใจไปนะสำหรับใครที่สนใจนะ ถ้าไม่สนใจก็ฟังฝึกภาษาอังกฤษในการอ่านไปแล้วกันนะ Don't confuse adverbs and adjectives with compound adjectives. Adjectives are often preceded preceded <laughs> อ่านถูกใช่ไหม by adverbs like very, well, beautifully, and extremely. Usually, there is no need to link an adverb to an adjective using a hyphen. For example, young Paula is a very talented student. โอเค ในนี้จะมีการใช้ adverb เข้ามานะคะ แล้วเขาก็บอกว่าถ้ามันเป็น adverb เข้ามาเนี่ย ก็ไม่ต้องใช้ตัว hyphen ก็ได้ ถ้าเข้าใจไม่ไม่ผิดนะ เขาบอก no need นะ no need เออ <laughs> โอเค As very is an adverb, it should not be linked to the adjective talented with a hyphen อ่ะ คือถ้ามันเป็น adverb เข้ามาลิงก์กับ adjective ไม่จำเป็นนะคะ ไม่ต้องใส่ hyphen นะ Linking an adverb like very, most, and least to an adjective with a hyphen is an uncommon error. However, when an adverb ends in ly and lots do, some writers feel the urge to link it to an adjective with a hyphen. There is no need. อ่าโอเค ผิดหมดเลยนะ เพราะว่าเขาบอกว่าถึงแม้มันจะลงท้ายด้วย ly ก็เหอะ ก็ไม่ต้องลิงก์นะทุกคน It is a wonderfully decorated tree เนี่ย มันผิดเขาบอกไม่ต้องลิงก์นะคะ The adverb wonderfully modifies the adjective decorated, but there is no need to join the two with a hyphen. The following are not compound adjective. No hyphens are required. เขาก็บอกว่าข้างล่างมันก็ไม่ใช่ compound adjective ก็ไม่ต้องลิงก์เหมือนกันนะคะ มา Wonderfully decorated tree อันนี้ไม่ต้องลิงก์นะ ไม่ต้อง hyphen. Classically trained pianist ก็ไม่ต้องลิงก์อีกนะ มันถึงผิดไง Happily married couple ก็ไม่ต้องลิงก์นะคะ However, with words like well, fast, and best, which are both adjectives and adverbs, a hyphen can be used to avoid ambiguity.
โอ้เข้าใจยากจัง เขาก็บอกว่าแต่ถ้าใช้คำเหล่านี้คือ well, fast and best เนี่ย มันเป็น adjective ทั้งคู่ อย่างเงี้ยต้องลิงก์นะ เออ คือจำง่ายๆก็คือ ถ้ามันเป็น adjective กับ adjective อะต้องมีลิงก์ แต่ถ้ามันเป็น adverb กับ adjective อะไม่ต้องนะคะ ไม่ต้องมี hyphen Alan is the best known player on the pitch. In this example, Alan is known better than any other player. อ่ะ Alan in uh, is ไม่ใช่ in นะ Alan is the best known player on the pitch. This example could be taken to mean the same as the one above, or it could be taken to mean that Alan is the best player of all the known players on the pitch. The hyphen eliminates ambiguity. ถ้าใครสงสัยว่า ambiguity คืออะไรนะคะ ไปหาความหมายเอานะ <laughs> พูดอธิบายไม่ถูกอะโอเค Interactive exercise อ่าอ่านเฉยๆนะ แต่ไม่รู้จะตอบถูกไหมนะ Here are three randomly selected questions from a larger exercise which can be edited, printed to create an exercise worksheet, or sent via email to friends or students. อ่า Question one. Select the better version. A. Two-seater aircraft. B. Two-seater aircraft. A สิคะ เพราะว่าเขามีตัวอย่างให้ดูใช่ไหมจำได้อ่ะ Question two. Select the better version. I have a five and a half year old five and a half year old child. เอาอันที่สองนะ เพราะว่าจำได้ว่ามีตัวอย่างข้างบนนะคะ <laughs> Uh, question three. Select the word that should be followed by a hyphen. She lives in a four-bedroom house with her newly adoptive parents. อ่ะ four ขีด bedroom นะต้องมีขีดตรง four กับ bedroom นะคะ เขามีตัวอย่างให้ข้างบน Help us to improve Grammar Monster. Do you agree with something on this page? Do you spot a typo? อ่ะ อันนี้เขาก็ให้เรากรอกข้อมูลนั่นเองนะคะ จบเท่านี้นะคะ <laughs> ก็เป็นความรู้เพิ่มเติมกันเรื่องไวยากรณ์ภาษาอังกฤษกันเล็กๆน้อยๆนะ นานๆจะมีมาสักทีนะ เป็นเรื่องที่รู้ไว้ก็ดี แต่ในชีวิตจริงใช้แค่ไหนก็ไปฝึกฝนไปหัดใช้กันเอาเองนะคะ ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ